สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ มื้อนี้นะครับ บ่าวเชษฐ์นะครับ สิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งวิธีการเพาะเลี้ยงหอยปังนะครับ พี่น้อง หอยปังนะครับ สามารถที่จะเลี้ยงได้นะครับ พี่น้อง เลี้ยงแบบง่ายๆ นะครับ พี่น้อง อาหารที่ให้สำหรับเพิ่นก็บ่มีหยังยากเลยนะครับ พี่น้อง สามารถที่จะเลี้ยงแล้วก็เอามาให้เพิ่นกินได้เนาะครับเนาะ เพิ่นก็กินได้เกือบหมดทุกอย่างนะครับ พี่น้อง อันนี้คือบ่อปูผ้ายางนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ ปูผ้ายางเด้อครับ เด้อ บ่อนี่สิบ่เฮ็ดบ่ลึกนะครับ พี่น้อง ประมาณ 30 เซนนะครับ พี่น้อง 30 เซน แล้วก็จะทำเกาะกลางนะครับ ไว้สำหรับให้เพิ่นขึ้นมาไข่นะครับ พี่น้อง ให้เพิ่นขึ้นมาไข่ ให้เพิ่นขึ้นมาเข้าไงเนาะครับเนาะ มาจำศีลนี่นะครับ พี่น้อง แล้วก็จะให้ผักบุ้งไว้นะครับ พี่น้อง ผักบุ้งเพื่อที่จะลดน้ำเสียได้ แล้วก็เป็นอาหารของเพิ่นได้นะ ให้เพิ่นขึ้นมาเกาะนะครับ ข้างบนก็จะมุงสแลนนะครับ พี่น้อง ความหนาประมาณ 80 เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ พี่น้อง ให้เป็นฮ่มแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันแดดเนาะ น้ำขิงเนาะ ครับ นี่นะครับ นี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ นี่ ครับ มื้อนี้ก็ทำความสะอาดบ่อ เอาขี้ตะเล่ออก แล้วก็จับเพิ่นขึ้นมาใหม่นะครับ พี่น้อง เอาเพิ่นขึ้นมาเพื่อที่จะทำความสะอาดบ่อนะครับ พี่น้อง เป็น PM พอประมาณ 2 เดือน 3 เดือน เฮาก็จั่งทำความสะอาดแบบเกลี้ยงๆ เทื่อนึงนะครับ นี่นะครับเด้อ สำหรับพ่อแม่พันธุ์นะครับ ทางฟาร์มของคนสวนคนไร่ก็มีนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มีหลายนะครับ พี่น้องนี่ ถ้าผู้ใดอยากได้เอาไปเลี้ยงลองเบิ่งกะทางฟาร์มเฮาก็มีนะครับ พี่น้อง ไซส์รุ่นนี้เลยนะครับ พี่น้อง ไซส์ใหญ่เลยนะครับ นี่ เป็นไซส์พ่อแม่พันธุ์นะครับ เอาไปเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์ได้นะครับ สำหรับวิธีการเลี้ยงก็ง่ายๆ นะครับ พี่น้องเนี่ย เอาขึ้นมา ปล่อยไปจังซี้นะครับ พี่น้องเนี่ย ปล่อยไปอย่างนี้เลยนะครับ บ่อนี่ก็จะลงได้อยู่หลายเติบนะครับ พี่น้อง เพราะว่าเฮาเน้นไข่ เน้นเอาไข่เพิ่นนะครับ เทลงไปเลยครับพี่น้อง นี่บ่ได้เสียเวลานะครับเนาะ นี่คือบ่อพ่อแม่พันธุ์ กระจายตัวเพิ่นไปนำ ครับ ใส่ให้หมดเลยครับนี่ นี่ ปล่อยไปจังซี้นะครับ พี่น้องเนี่ย แล้วก็ตักแหนแดงไว้เพิ่นแหน่ อาหารเพิ่นก็พวกแหนแดง พวกจอกแหน ผักบุ้งจังซี้ก็กินนะครับ พี่น้องเนี่ย ใบใดที่มันจมน้ำลงจังซี้ก็เพิ่นก็กินนะครับเด้อ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งบ่อลูกอ่อนเนาะครับเนาะ ครับ นี่คือบ่อขุนลูกอ่อนนะครับ พี่น้องนี่ นี่ พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ นี่เห็นบ่ตัวน้อยๆ นี่นะครับ พี่น้องนี่ นี่เฮาจะมาขุนไว้นี่จักคราวนะครับ กะว่าเพิ่นรอดนะครับ จั่งสิไปลงบ่อดินนะครับ นี่นะครับ หลายนะครับ พี่น้อง พี้เต็มอยู่ แม่นเบิดเด้อนี่ เต็มทั้งหมดนี่ นี่ เห็นบ่ นี่นะครับ ตัวน้อยๆ ตะเปาะตะแปะนี่นะครับ นี่ นี่คือลูกอ่อนเพิ่น เฮาสิมาขุนกะว่าเพิ่นรอด เฮาก็จั่งสิไปลงบ่อนะครับ นี่ครับ อาหารก็ให้เพิ่นไว้จั่งซี้แหละ พวกแหนแดง พวกอันนี้ แล้วเพิ่นก็หากินเอง พาไปเบิ่งบ่อดินนะครับ นี่นะครับ คือบ่ออาหารสำหรับหอยปังนะครับ พี่น้องนี่ นี่นะครับ เฮาก็เลี้ยงเองได้นะครับ พี่น้องนี่ แหนแดง อาหารที่เพิ่นมักเลย โปรตีนสูง หอยปังกินแล้วนี่ก็ใหญ่เร็ว โตเร็วนะครับ พี่น้องนี่ นี่นะครับ ต้นทุนมันต่ำนะครับ สำหรับการเลี้ยงหอยปังนะครับ ต้นทุนต่ำนะครับ เพราะว่าหัวอาหารเฮาก็บ่ได้ซื้อเนาะครับเนาะ เฮาก็ใส่พวกแหน พวกผำ ผำก็มีนะครับ พี่น้อง บ่าวเชษฐ์เฮาก็เอามาเลี้ยงเบิ่งนะครับ พาพี่น้องไปเบิ่งว่ามันขยายบ่นะครับ นี่สำหรับบ่อผำนะครับ พี่น้อง บ่าวเชษฐ์ก็ทดลองอยู่สามสูตรนะครับ พี่น้อง สูตรนี้คือเอาขี้งัวผสมกับปุ๋ยสูตร 15 นะครับ พี่น้องเนี่ย สูตรนี้ก็ปุ๋ยอย่างเดียวนะครับ พี่น้อง ปุ๋ยสูตร 15 อย่างเดียว สูตรนี้ขี้งัวอย่างเดียวนะครับ พี่น้อง เบิ่งว่าสูตรใดสิขยายโตเร็วนะครับ นี่ก็ใส่ประมาณ 2 กำมือส่ำๆ กันนะครับ พี่น้อง ทุกบ่อนะครับ ก็เลี้ยงไว้ถ้าเป็นอาหารของหอยปังนะครับ พี่น้อง เลี้ยงไว้ถ้าเป็นอาหารของหอยปัง เพราะว่าหอยปังไซส์น้อยนะครับ เพิ่นก็จะกินได้ง่ายนะครับ พี่น้องเนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงสำหรับหอยนะครับ พี่น้อง คนก็กินได้นะครับ อ้าว ครับ นี่นะครับ นี่คือบ่อพ่อแม่พันธุ์อีกบ่อหนึ่งนะครับ พี่น้องเนี่ย จะเฮ็ดไว้หลายบ่อ ว่าจะมีหลายนะครับ สำหรับพ่อแม่พันธุ์เด้อครับเด้อ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจนี่ก็ทักเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับ พ่อแม่พันธุ์ไซส์ใหญ่บ่ ใหญ่ <laughs> ไซส์แบบใหญ่ๆ นะครับ พี่น้อง สำหรับพ่อแม่พันธุ์ อันนี้ก็จะเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์อีกบ่อหนึ่งนะครับ ก็จะเฮ็ดเกาะกลางไว้จังซี่นะครับ พี่น้องนี่ ปลูกข้าวไว้นะครับ พี่น้อง งามบ่ กำลังออกรวงนะครับ นี่คือข้าวกำลังออกรวง ข้าวเหนียวนะครับพี่น้อง ก็สามารถที่จะเอาพืชผักแนวอื่นก็ได้นะครับ มาปลูกไว้เกาะกลางจั่งซี้ ทางหน้านี่ก็สิเป็นผักตงผักตบก็ได้ ผักจอกก็ได้ ได้เบิดนะครับพี่น้อง ผักบุ้งก็ได้ ผู้ใดบ่มีผักบุ้งนะครับ ถ้าบ่มีอาหารให้เพิ่นกินก็ส่ำนี้นะครับพี่น้อง ให้ยอดเพิ่นลงจุ่มน้ำ เพิ่นก็จะมากินเองนะครับ ถ้าเพิ่นอยู่จั่งซี้เพิ่นก็ขึ้นมากินบ่ได้นะครับ ไปเบิ่งบ่อฟักลูกอ่อนนะครับเนาะ นี่นะครับ สำหรับบ่อฟักลูกอ่อนนะครับ พี่น้องเห็นบ่ ไข่เพิ่นนะครับ พี่น้องนี่ นี่ ไข่เพิ่นนะครับ บ่าวเชษฐ์นี่ก็เพาะไว้หลายบ่อนะครับ พี่น้อง นี่ก็คือบ่อหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ลูกเพิ่นจะออกมาจั่งซี้เด้อครับเด้อ นี่คือลูกอ่อนเพิ่นนะครับ พี่น้อง ลูกอ่อนเพิ่น เอ้ย นี่หลายบ่ นี่นะครับ บ่าวเชษฐ์ตักไปลงบ่ออนุบาลแล้วนะครับ นี่นะครับ มันก็เลยยังบ่หลายนะครับ สำหรับบ่อนี่นะครับ ก็ให้แหนให้หยังให้เพิ่นลอยอยู่จั่งซี้ เพื่อเกาะอยู่จั่งซี้ นี่นะครับ นี่ นี่แม่นเบิดนะครับ พี่น้อง บ่แม่นบักหนามค่อมนะครับ พี่น้อง นี่ นี่คือลูกหอยปังนะครับ แหนเฮาก็ปล่อยไว้ให้เพิ่นเกาะนะครับ ก็วิธีการเพาะก็ง่ายๆนะครับ พี่น้องนี่ เพาะลูกหอยปัง เวลาเฮาเก็บไข่ขึ้นมานะครับ พี่น้อง เฮาก็มาวางไว้จั่งซี้นะครับ พี่น้อง วางไว้แล้วก็เอาน้ำใส่จักหน่อยนะครับ น้ำใส่แล้วก็ปกไว้นะครับ พี่น้อง ปกไว้ประมาณ 3 ถึง 4 สัปดาห์นะครับ เพิ่นก็จะแตกเป็นโตอ่อนนะครับ พอแตกเป็นโตอ่อน แล้วก็อนุบาล กะว่าเพิ่นหลายนะครับ เฮาก็มาตักออกเลย สอดออกไปเบิดทั้งน้ำจั่งซี้ก็ได้นะครับ พี่น้อง ตักไปเลย ตักไปลงบ่ออนุบาล ครับ พออนุบาลใหญ่แล้วได้จักหน่อย ได้ใส่จักหน่อยกะว่ารอดตายนะครับ พี่น้อง เฮาก็เอาไปลงบ่อดินได้นะครับ นี่นะครับ สำหรับวิธีการเลี้ยงง่ายๆนะครับ พี่น้อง เลี้ยงหอยปัง เพราะว่าทุกมื้อนี้ก็เริ่มหายากแล้วเนาะครับเนาะ ครับ สิพาไปเบิ่งบ่อดินนะครับ มา ครับ นี่นะครับ สำหรับบ่อดินนะครับ พี่น้องนี่ นี่ เอาไว้จั่งซี้เลยนะครับ พี่น้องนี่ ง่ายบ่ นี่คือใส่ขุนขึ้นมานะครับ พี่น้องนี่ ก็พร้อมเป็นหอยเนื้อได้แล้วนะครับ พี่น้องนี่ พร้อมเป็นหอยเนื้อเอาไปรับประทานได้เด้อครับเด้อ สำหรับใส่นี่ นี่นะครับ แหนก็ปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะ เวลาเอามาให้เพิ่นกินก็มาตักมาลงไว้จั่งซี้นะครับ พี่น้อง บ่าวเชษฐ์จะมีบ่อแหนอีกบ่อหนึ่งนะครับ พี่น้อง สำหรับเพาะเลี้ยงไว้ถ้าเอามาให้เป็นอาหารหอยนะครับ นะครับ ง่ายบ่ครับพี่น้อง สำหรับวิธีเลี้ยงหอยปังนะครับ เลี้ยงง่ายๆ สำหรับพี่น้องท่านใดที่บ่มีแหน บ่มีแหนแดงนะครับ พี่น้อง สามารถที่จะให้จอกผักตบชวานะครับ ผักบุ้ง ผักบุ้ง แล้วก็พวกผลไม้ในบ้านที่เฮากินเหลือ พวกบักฮุ่งจั่งซี้นะครับ แก่นบักฮุ่งซี้เอามาให้เพิ่นก็ได้นะครับ พี่น้อง บักบงบักบวบจั่งซี้ได้เบิดนะครับ ใส่เนี่ยไปลวกจิ้มได้แล้วนะครับ พี่น้องนะ ไปลวกจิ้มได้แล้ว ครับผม ไปลวกจิ้มหลายนะครับ พี่น้องนี่ ทางล่างงมมาแม่นเบิดเด้อพี่น้องเด้อ ได้ละ นี่ ส่วนมากเพิ่นจะขึ้นแต่ยามมื้อคืนส่วนหลายนะครับ พี่น้อง ตัวนี้ยามมื้อเว็นนะครับ ไป โอเคเนาะครับเนาะ สำหรับวิธีการเลี้ยงหอยปังนะครับ พี่น้อง สำหรับท่านใดสนใจพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ก็ทักเข้ามาได้ หรืออยากได้หอยเนื้อไปรับประทานนะครับ พี่น้อง เอาไปกินลวกจิ้มกับแจ่วหวานๆ เอาไปนั่งแกล้มหรือเป็นกับข้าวก็ได้นะครับ พี่น้อง ทักเข้ามานะครับ หาบ่าวเชษฐ์ได้ จะขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับ พี่น้องเนาะ 0634732977 นะครับ พี่น้อง ทักเข้ามา หรือเฟซบุ๊กนะครับ พี่น้อง เฟซบุ๊กก็เชษฐ์คนสวนคนไร่เนาะครับเนาะ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ พี่น้อง ว่าวิธีการเลี้ยงนะครับ หรือราคาพันธุ์หอยนะครับ พี่น้อง ทักเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ผมบ่าวเชษฐ์ครับ น้องน้ำขิงก็ขอลานะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ